สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับผมเหมือนเดิมครับผม ต้อมแซบผมในช่อง NuraZabXZab Family ครับ มือดีครับผม นี่ครับ คิดอยากได้โดนเลยแหละพี่น้องแมงกะพรุนนี่ครับเบิ้งครับ แมงกะพรุนนะครับเด้อนี่แมงกะพรุนลวกครับผมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม กับผักหลายๆครับนี่ครับผักหลายๆอย่างสองสามอย่างนะพี่น้องเนาะผักตรงนี้ก็ผักเขียวครับพี่ครับซีฟู้ดนี่ครับ เค็มๆครับปั้นนวลๆเลยครับนี่ครับแต่ก่อนอื่นก็เลยขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่เก้าครับสวัสดีปีใหม่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด้อขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับเด้อเอามาครับมามากินน้ำกันครับผม โอ้ย ขอจุ่มก่อนนะครับเด้อ จุ่มนี่แมงกะพรุนก็จะแบบเป็นที่พี่น้องนี่เป็นฉีกง่ายๆก็จะจุ่ม ใจผักมันพี่น้อง จากกล่องมันไหม อื้อหือ
คือเก่าเจ้าของร้านก็ได้ เด่นเนาะ หมูเด้งทั้งหมูเด้ง
โอ้โห
น้องเด้อ น้ำลายแตกน้ำ
อร่อยไหม
อืม
อืม เดี๋ยวดูยังผักไม่ค่อย
อืม น้ำจิ้มแบบ
จิ้มอร่อยมากครับ
อืม อันนี้เขาแดงมาก
นี่ครับ
อืม โอ้โห ผักเขียวๆแบบนี้นึกว่าจะขมไม่ขมนะ
อร่อยครับ
อืม ไม่เนาะ
ผักก็อร่อย
ไม่รู้จะจับ อื้อหือแบบว่าตัดเลย อุ้ย
ตัดตัดแล้วตัดตัดแล้ว มันมันมันบ่งามครับผมเอาแบบเด้งๆเลยครับใหญ่ๆเลยครับ ผักจิ้มน้ำจิ้มพี่น้องซีฟู้ด
ดีแล้วมันสิโป่งเขาตา
อืม
เราไม่รู้แหละ
ดีม่วงก็อร่อย
เมนู healthy เมนูบ่กินแป้งไหมพี่น้อง
ผักล้วนๆครับ อร่อยไหม
แซ่บอร่อยมาก มันไม่จะมีเยอะมีโป่งใส่ตากัน
อืม อืม
เด้งเพราะแช่น้ำแข็ง
ครับกรอบ อืม น้ำ น้ำออกจากผัก
เลิศขนาด
ครับจิ้ม ผักจิ้มจิ้มก็อร่อยครับแซ่บ อืม
อยากกินเดี๋ยวตายเรื่อง เด้งกระผักเนาะ
อืม
ผักมันแซ่บซะแล้ว
ตับเลย
หนักว่าแล้วไม่ติดโป่งใส่ตา
ครับ
ปากตัดก็บ่ตัดยามันบ่งามมาสั่นพี่น้อง น้ำจิ้มถ้วยหนึ่ง
ผม
เต็ม
ไปเล่นกินตำตำนี้เลยครับ
อืม
ตำว่าอยากว่าอิ่ม
มันเลิศอีหลีจ้ะพี่น้อง
อืม ขอเป่งๆนะครับ ขอเด้งๆอื้อนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่พี่น้อง นี่ครับเบิ้ง
เด้งดึงเด้งดึงเอ้ย
นี่ นี่นะครับ
กินแบบแซ่บแบบหยุดไม่อยู่อหย่างก่อน หยุดไม่อยู่แล้ว
อืม ครับพี่
กินอย่างเดียว บอกมากบ่ได้ค่ะแซ่บ
ถามว่าครับ
ทำไมแบบไปค่ะ ปาก
เดี๋ยวก็ โอ้ตักตักกล่องเอาดีกันไหมตักกล่องไหม พี่น้องมา กินอยากได้หลายมือแล้วครับ ครับบ่ เบิ่งครับ นี่จุ่มนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ อื้อหือ โบ้ยบักครับ อืม กลับสุดแล้ว
อืมหานิ้ว
อืม อืมอืม เอาแล้วพี่น้องมาเนี่ยเบิ้งตอนนี้ไง เนาะน้ำกินได้หลาย นะครับ เงาติงๆเลยใส่พริกเขียวครับปั้นเอาครับ อื้อหือ อื้อหือจากกล่อง
พอแล้วพอแล้ว
อยากกินแบบ
อืมเอาไว้ให้ตากล้อง
โอเค นี่ตาตากล้องครับผมก็ต้องรับคลิปนี้ต้องรับมื้อนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เก้าครับขอบคุณพี่น้องเขามารับชมรับเบิ้งฝากพี่น้องเขามาเป็นกำลังใจผม คลิปนี้และทุกคลิปและคลิปต่อๆไปนะครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆทุกคู่ทุกคนที่เก้าแล้วพี่น้องบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ